ผึ้งโพรงเจ้าเหมยครับ พอดีย้าย ที่ตั้ง กล่องออกไปจากจุดนี้นะครับขยับเข้าไปนิดนึงก็เลย ตัวเดิมก็เลยกลายเป็นแอ่งน้ำเลย นี่ เหมาะเลยนะครับ ผึ้งโพรงนี่เขาจะ ชอบดื่มน้ำนะครับ สัตว์ทุกชนิดนะครับ ต้องดื่มน้ำผึ้งหลวงผึ้งโพรง ต้องมีน้ำหน้าแล้งนี่ต้องมีน้ำนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ก็เหมือนร่างกายเราเขาก็ต้องออกไปหาอาหารแล้วก็กินน้ำ แต่แถวนี้มีแหล่งน้ำเยอะนะครับ พอดีไม่รู้จะเคาะออกทำไม ก็เลย เอาน้ำใส่ก็เลยทำเป็น ที่ให้เขาเกาะ บ่ายๆเขาจะมากินเองนะครับ แต่อยู่ข้างหลังบ้านตรงเนี้ยที่เป็นกำแพงตรงนี้ ก็จะเป็นสระนะครับวันนี้รั้วสูงประมาณ2 เมตร ก็จะเป็นสระน้ำหลังบ้าน ยาวไปเลยนะครับ ยาวไปเลย นี่ดู นี่ย้ายเขาเข้าไป เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาก็จะย้ายมาแทนกล่องนี้กล่องนี้ก็จะไปไว้ในสวนอีกนะครับ ใกล้ๆกัน นะไม่ไกล ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ